จับไปจับไปแล้ว วิดีโอถ่ายไปแล้ว
แม่นั่งนั่ง
นั่งไว้ ไอ้เปี้ยวไอ้เปี้ยวนางอิ๋ว
น้องพลอยใสมานี่มานี่
นั่งนั่ง
โอ้ยคุณใส่กับบอก
ไปเที่ยวดิ
จัก
นางลงเที่ยวตาก็อิ๋วนะ
นั่งลูกนั่งนั่ง
อ่ะเอานะ
เที่ยวเข้าเลย
มานั่งมานั่งกับน้องหน่อยสิ
เจ๊นั่ง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกหนึ่งรอบ
เที่ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ขอให้หนูเป็นเด็ก
ขอให้หนูเป็นเด็กดี ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ ขอให้หนูมีความสุขในทุกวัน สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เป่าเย้ เอาเป่าไม่หมด เป่าไม่หมด เอาให้พี่เบลมาช่วยเป่าพี่เบล
เปล่า
เป่าด้วยกัน
เป่าด้วยกัน
เย้ ลูกสาวเปิดไฟให้หน่อย เออ